สวัสดีจ้า ที่นี่ไต้หวันนะครับ แคมป์งานที่พักคนงานก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะฮะ อากาศโดยรอบ เช้านะครับ เช้า วันแรกของแดดและแสงอรุณนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศโดยแบบรอบๆนะครับ โรงอาหารใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ที่พักน่าอยู่นะครับ หนาวก็หนาวเกิน พอร้อนก็ไม่มาก พออยู่ได้ ครับ บรรยากาศโดยรอบ ข้างหลังก็จะเป็นโรงครัวนะครับ แคมป์คนงานนะครับ กำลังสร้างเพิ่ม รออีก ไว้รองรับคนอีกเป็นพันนะ